สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีชาว ทวินเฟม ทุกคนนะคะ ก็เรากับเอ่อคนที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็น ทวินเฟม หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะแนวทางหรือว่าเป็นไกด์แนวทางนะคะว่า เอ่อถ้าคุณไม่ได้มีทรัพย์หรือมีเงินที่จะให้อ่า ผู้ที่อยู่เส้นทาง ทวินเฟม เช็คพลังงานน่ะ ก็สามารถดูได้จากตัวเองนะแบบเราต้องสังเกตแล้วก็ดูว่าเรากับคู่ ทวินเฟม อะ มีพฤติกรรมหรือมีตัวเลขอะไรที่สัมพันธ์กันไหมแล้วก็ <clears throat> คุณรู้ตอนที่คุณเจอ ทวินเฟม คุณน่ะคุณตื่นรู้มีตัวเลขเอ่อเริ่มตื่นรู้เนี่ยมันมีตัวเลขเอ่อสัญญาณที่มาบ่งบอกว่าคุณเป็น ทวินเฟม หรือเปล่านั่นก็คือสัญญาณตัวเลขหนึ่ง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  สองสองสอง สามสามสามนะคะวันหนึ่งเนี่ยตัวเลขเหล่านี้จะเข้ามาแบบให้คุณเห็นน่ะเยอะมากๆวันหนึ่งไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะคะมาแบบมา confirm เป็นหลายๆครั้งเลยอะซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเขาเรียกตัวเลข simplicity เนาะแบบเป็นสัญญาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ ที่เราเห็นแล้วเราก็แปลกใจหรือเห็นแล้วครั้งแรกก็ยังสงสัยอยู่แล้วว่า ครั้งที่สองก็ยังเห็นอีกครั้งที่สามที่สี่คุณเริ่มสงสัยแล้วว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นการที่คุณจะตื่นรู้ว่าคุณจะต้องมีพี่เลี้ยงโซแพนนะคะเข้ามาเนาะแบบคุณก็ต้องเชื่อเอ่อดูโซแพนของคุณว่า คนที่เป็นพี่เลี้ยงคุณคนที่เป็นครูรู้ให้คุณเนี่ยที่ทำให้คุณตื่นรู้แล้วเขาสามารถบอกเรื่องราวสตอรี่ของคุณได้แบบ ที่มันเกิดขึ้นจริงในในชีวิตของคุณน่ะนะดูว่าครูรู้อะเป็นครูรู้ตัวจริงไหมที่ทำให้คุณตื่นรู้ว่าจะ ทวินเฟม แล้วเขาสามารถบอกเรื่องราวของคุณน่ะ คลับคล้ายคลับคลาหรือเป็นพลังงานรวมตรงนั้นน่ะเป็นเนื้อหาของคุณไหมมันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตคุณไหมณตอนนั้นนะแล้วก็ ดูพลังงานของคุณกับ ดี เอ็ม คุณต้องรู้ความแตกต่างในช่องครูรู้ช่องนั้นนะคะเขาจะสอนเลยแล้วเขาก็จะบอกว่า เอ่อพลังงาน ดี เอฟ เป็นยังไงพลังงาน ดี เอ็ม เป็นยังไงนั่นแหละคือครูรู้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วก็เอ่อคนแรกเลยที่คุณเจอที่เป็นคลื่นความถี่เดียวกันอะที่ที่เข้ามาให้คุณได้ไปเรียนรู้หรือว่าเรียนรู้อะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันหลังจากนั้นเราถึงจะมีครูคนอื่นเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเหมือนตอนทุกวันนี้พอเราตื่นรู้มาแบบสองปีสามปีแล้วเนาะก็อู้เห็นคนหลากหลายมากมายเลยแบบโดยเฉพาะตอนนี้เข้ามาทางช่อง TikTok อ่ะก็จะมีคนเยอะแยะมากๆเลยเป็นทั้งแสงสว่างแล้วก็เป็นทั้งมืดแล้วก็บางคนเป็นแสงอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแสงแบบไหนเนาะแบบมันเหมือนดูดพลังงานอ่ะ อันเนี้ยต้องระวังนะไม่ใช่ว่าคุณไปฟังเขาแล้ว จะจะสามารถแบบเชื่อเชื่อเขาได้เลยอะเพราะบางคนเป็นแสงแต่ไม่รู้เป็นแสงยังไงอะแบบมันมันแบบคือความทุกข์ความสุขความเศร้า ต่างๆเนี่ยเขาสามารถดูดพลังงานของคุณได้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาพลังงานคุณโดยการกลับมาหาตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆ ไม่ว่าเส้นทางตื่นรู้ของคุณน่ะจะเป็นการเจอ Twin Flame หรือตื่นรู้ในแบบไหนรูปแบบไหนอะเพราะฉะนั้นการรักษาพลังงานของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกการกลับเข้ามาทำงานภายในแล้วก็เยียวยาตัวเองโดยเฉพาะเส้นทาง Twin Flame นี่ก็ต้องเยียวยาตัวเองมากๆอย่างเราอะเราค่อนข้างขาดแคลนมากแล้วก็มีปมปัญหาวัยเด็กเยอะมากๆนะในเรื่องของครอบครัวความรักอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็กลับมาเยียวยาตัวเองเจาะลึกกลับเข้าสู่ภายในตัวเองไปให้กำลังใจตัวเองนะที่ตัวเองเป็นเด็กตอนนั้นนะเพราะเราก็ไม่ได้เราอยู่ในช่วง Dark Night of the Soul นะเราคิดว่าเรา Dark Side มาตลอดชีวิตนะ <chuckles> เพราะชีวิตเราค่อนข้างแบบลุ่มๆดอนๆไม่ได้มีชีวิตที่สวยหรูเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ เออสิ่งที่สำคัญครูรุสอนมาอย่างเงี้ยก็คือจะให้เรากลับเข้าสู่ภายในอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้แต่บทสวดบางสวดอะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรเราก็แนะนำให้คุณนั่งสมาธิหรือสวดบทสวดแค่บางบทเท่านั้นแล้วก็รู้จักที่จะขอบคุณทุกสรรพสิ่งในบนโลกนี้เวลาที่คุณตื่นมาเนาะก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำ energy vibration ดีๆอะค่ะให้มีคลื่นความถี่ในจิตใจอะที่ที่สูงอะ เนาะไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบจากคนรอบข้างหรือใครก็ตามหรือแม้กระทั่ง Twin Flame บางทีเขามา trigger เราอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คลื่นความถี่เราต่ำเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงอะมันมีอยู่สองตัวเลือกนะบนโลกเนี้ยในความคิดหรือจิตเราอะเราเลือกที่จะรักหรือเราเลือกที่จะโกรธ เอ่อเราไม่ใช่ขอโทษค่ะเราเลือกที่จะรักหรือเราเลือกที่จะกลัวเพราะฉะนั้นบททดสอบที่เข้ามามันทำให้เรากลัวไม่ว่าเราจะโดนยึดทรัพย์เราจะไม่มีอย่างนั้นอย่างงี้เหมือนคนคนนี้อันคือการที่เราอะด้อยค่าตัวเองแล้วเราอะมีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีค่าที่สุดแล้วแล้วก็ต้องขอบคุณที่เรามีอยู่ณ ปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าแล้วจงเชื่อมั่นในจักรวาลน่ะค่ะว่าถ้าเราเป็นคนดีพูดดีคิดดีทำดีแล้วก็มีความประพฤติที่ดีอย่างเงี้ยจักรวาลก็ต้องมอบสิ่งและดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่แล้วเอ่อตามหลักพุทธศาสนาก็ก็พูดแล้วก็สอนกันอยู่แล้วว่าถ้าเราทำความดีอะไม่ว่าเราจะตกเอ่อเราจะลำบากยากเข็ญเพียงไรเราก็จะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อมากๆเลยเพราะว่าเราเองก็เหมือนเกิดมาเพื่อที่เหมือนเรียนรู้ในสิ่งที่ยากลำบากในชีวิตเนาะแบบเราไม่เคยได้รับความสุขสบายเหมือนคนอื่นเราไม่เคยได้รับความรัก จากพ่อแม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นเราไม่เคยได้รับการทะนุถนอมจากพ่อแม่เราเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นเราอะต้องกลับมารักตัวเองมากๆเลยแบบดูแลตัวเองแล้วเราก็ ทำหน้าที่ของเราอะที่เขาก็เป็นผู้มีพระคุณให้เราเกิดมาอะไรเงี้ยทำให้ดีที่สุดอาจจะไม่ได้เลิศหรูแต่ว่าเราก็ดูแลแล้วก็ทำให้ดีอะไรเงี้ยเนี่ยอยากให้ทุกคนไม่ต้องสงสัยคือถ้าสงสัยอะสงสัยแล้วก็ไปค้นหาตัวเองว่าเฮ้ยสรุปแล้วฉันใช่ Twin Flame หรือไม่ใช่ Twin Flame มันมีสายสัมพันธ์อะคนที่เป็น Twin Flame เขาจะรู้เองได้อะเหมือนเราเรารู้เองทำไมถึงเชื่อว่าเป็น Twin Flame เพราะว่าเรามีตัวเลขของเขาที่มีความสัมพันธ์กันแล้วก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขากับเรารู้กันแต่ติดที่เขามีอัตตามากกว่าเราเนาะเขาถึงแบบว่าไม่มาทักเราว่าเราเป็น Twin Flame กันนะนู่นนี่นั่นเขามีอัตตาอีโกสูงมากๆซึ่งซึ่งเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะด้วยเราอาจจะโตกว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ผ่านชีวิตมาเยอะแล้วแต่เขาอะยังอายุน้อยแล้วก็ยังต้องเรียนรู้บนโลกนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนี้เราทำยังไงคือ ช่วงที่เราเจอกันก็มันจะมีหลายๆอย่างแต่เราเราเชื่อนะว่าเขาพอจะรู้แล้วแหละว่าเราเป็น Twin Flame กันเพราะว่าล่าสุดที่ก่อนที่เราจะออกมาก็มีการตัดชุดทำงานเนาะว่าให้เป็นสีของยุคทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลขทะเบียนรถที่เขาใช้ในการทำงานก็เป็นเลขหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเนาะแต่อาจจะเป็นแค่เลขบางเลขที่มันเชื่อมโยงกับหนึ่งแสน เอ่อหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะแล้วช่วงที่เป็น stage ที่เขาเข้าหาเราอะเขาก็เหมือนลูกแมวเลยอะ <laughs> แต่ก็ความน่ารักของเขานะเขาก็เหมือนลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ส่งสัญญาณทางเพจทำไมเราถึงรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงเขาจริงเขาซึ่งก่อนเนี้ยเราก็ไม่เคยรู้ไปเจอเขาใหม่ๆเราก็เพิ่งจะรู้ตอนนั้นแหละว่าเขาเขามีการเปลี่ยนแปลงอะให้เรารู้ชื่อนามสกุลเขาเราเองก็ให้เขาอะรู้อยากให้เขารู้ที่มาที่ไปของเราเหมือนต่างคนต่างก็จะรู้ที่มาที่ไปของตัวเองคนเราในช่วงแบบ stage แรกอะสวีทอะมันก็จะแบบอยากรู้ค้นหาข้อมูลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วก็เราเองทีเนี้ยคุณก็ต้องถามตัวเองแล้วแหละว่าคุณน่ะมีแนวทางแนวแบบนี้ไหมมีเลข Synchronicity เข้ามาย้ำๆไหมเลขเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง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  สอง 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 สาม สาม สามที่เป็นการตื่นรู้เข้าเส้นทางจิตวิญญาณนะคะแล้วก็วันหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นเลข Synchronicity เหล่านี้บ่อยมากบ่อยมากๆเข้ามา confirm เยอะมากๆเลยวันหนึ่งอ่ะหันไปทีไรคุณก็จะเห็นเป็นตัวเลขนี้ทีนี้ก็อยากให้ไม่ต้องวิ่งหาคนรู้คนนู้นคนนี้อะค่ะเพื่อเช็คพลังงานเราเองไม่เคยเช็คพลังงานกับใครนะแล้วเราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเพราะเราเจอครูรู้อยู่ช่องนึงเราก็จะตามเขามาตลอดแล้วก็เขามีความรู้ถึงแม้ว่าเรามองว่าเขาจะน่าน่าจะแบบอายุน้อยกว่าเราอะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราอะอายุสี่สิบแปดแล้วนะคะปีนี้ปีหกแปดเนอะสี่สิบแปดก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าเด็กบางคนก็มีความสามารถมีความรู้ด้านจิตวิญญาณน่ะได้มากกว่าเราการเรียนรู้ต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็ดีกว่าเราแต่เราก็ไม่ได้ตัดสินตัวเองในทางที่ไม่ดีนะเพราะว่าเราอาจจะเลือกเกิดมาแบบนี้อะไรแบบเนี้ยทีนี้เราอยากจะให้ทุกคนอะกลับเข้าไปอยู่กับตัวเองเพราะช่วงเนี้ยเรา ไม่อยากดูไลฟ์สดใครเลยเราเข้าไปแล้วเราพลังงานแย่มากเราแบบแย่มากๆเลยเราก็เลยไม่ค่อยดูไลฟ์สดใครนะคะแล้วก็เรากลับมาฝึกนั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับจิตวิญญาณตัวเองให้มีความสุขแล้วก็รอบททดสอบที่เข้ามาแล้วก็ดูจับตาดูว่าเราจะฟังเสียง Higher Self หรือว่าฟังเสียงของอัตตาของตัวเองเนี่ยเป็นวิธีการฝึกจิตเรานะคะในการฝึกเสียง Higher Self ตัวตนที่สูงกว่าของเราวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ